แก่ okay, พูดภาษาไทยตามมันจะยากอะไรวะเอาจัดมาเลยไอ้ยองชาวฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผักเอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูมหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูคุณเด็ดพูนี่เก่งจังเลยแค่นั้นแหละคุณพองเดี๋ยวมึงเจอคำนี้กินมันติดเหือกกินเผือกติดฟันกินทั้งบนันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเอาละคุณพูคุณอาจจะเก่งแต่คุณต้องเจอคำนี้ของผมไม่ว่าคุณจะหาคำอะไรมาก็ตามคุณไม่ชนะผมหรอกผมพูดได้ทุกค,คำคุณยองชาวดวจะะะะดดอออองลองลลลลยยยยยยาาที่่ัหไ้กกใญ พอยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฝักแต่ผัดฝักเป็นของยักษ์ใหญ่และน้องและยองยยลาจึงได้ส่งทหารถือปืนไปโบกตึกเขาปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมาอาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีและยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีจึงกินบันติดเหงือกินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชนให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำก็คือชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำคข้าและจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่าให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่และน้องแ ดวนถ้าคุณทําได้ี่คุณโคตรเก่งกว่าภาษาไทยเลยนะหัวรรอแบบนี้แสดงว่าคุณทําได้ใช่ไหมกูลืมตั้งแต่ประโยคแรกเลยว่ะ